วันนี้เราเข้าค่ายลูกเสือกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้เราจะแสดงเป็นอะไรกันบ้าง เอาล่ะ เราจะมาแปลงร่างเนาะ นี่เรามีวิกอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองดูนะ ว่าถ้าเรารับบทบาทคนบ้าเนี่ย แล้วเขาเรียกอะไรล่ะ เด็กจะตกใจไหม เด็กจะกลัวไหมเนาะ เดี๋ยวดูเด็กดีกว่า ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับการที่ว่าเขาเจอคนบ้า ในขณะที่เขากำลังเดินทางไกลเนาะ เราอยู่ฐานที่ 7 นะ แล้วก็เป็นฐานสุดท้ายของเนตรนารี แต่จะเป็นฐานแรกของลูกเสือ แล้วลูกเสือเขาจะเดินบรรจบกัน แต่เขาจะต้องสวนกันนะ แล้วก็เราก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก็พกมาไม่มากนะ ก็จะมีนี่มีลิปเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีอันเดียวนี่ ลิปนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ แล้วก็จากนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้ นี่เลย เดี๋ยวเราบรรเลงเพลงชาติไทยเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาได้แบบไหนเนาะดูเห็นไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปแล้วจะเป็นแบบไหนเนาะเด็กจะกลัวกันไหม อันนี้ลบเครื่องสำอางแล้ว แล้วเดี๋ยวเอาแบบเคลอะๆเลยอะเอาแบบปากล้อม แล้วก็หน้าเละๆๆๆเนาะเรามีเวลาไม่มากเนาะเราก็จัดการตัวเอง เอาแบบเร็วๆลวกๆ เรามีเวลาอยู่แค่ 15 นาที ในการแต่งหน้า แล้วก็ใส่วิกนี้ แล้วก็แต่งตัวให้มันดูแบบน่าเกลียดน่ากลัว แบบคนบ้าเบอะบะ กิ๊บธรรมดาโลกไม่จำนะ เราต้องใช้กิ๊บตัวนี้ ไม้หนีบเอาแค่2ตัวก็พอ แล้วก็นี่ มีโบ ได้อภินันทนาการมาจากครูปิ้นอันเนี้ยเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะ บ้าพอหรือยัง เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับเด็กกันดีกว่า แปลงร่างพร้อมแล้ว สวยละ ผมปลิววิกหลุดซะงั้น ไม่มันเลย
มันไม่กลัวหนูอ่ะ มันไม่กลัวหนูอ่ะ ไม่โดดเลย
เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะคะ เฮ้ยได้ว่ะได้ เมื่อกี้ลูกเสือสำรองที่โรงเรียนไม่กลัวเรา เดี๋ยวเราจะมาดูซิ หมู่แรกที่มาถึง จะกลัวเราไหม หมู่เมื่อกี้เหมือนจะไม่กลัว แต่ก็วิ่งกันกระเจิดกระเจิงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูหมู่ต่อไป เหยื่อมาแล้ว
สวัสดีครับ
สนุกดูเลยแหละ มันมาก ไม่ได้เล่นสนุกแบบนี้มานานมากๆ
เอาเดี๋ยวเลยก็แล้ว
จังหวะนี้คือห่วงกฐินนะ ไม่ให้กินกฐิน
มีตังค์ด้วย เขามีตังค์ด้วย เขามีหนมด้วย เอาขนมไหม เอาขนมไหม เอาขนมไหม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
ขนมไหม มีขนมด้วย
อิ่มแล้วครับ
นี่เขามีตังค์ด้วย
เมื่ อเช้าผมกินข้าวมาแล้วครับขอตังค์
เขามีตังค์ด้วยไม่เอาไม่ให้อันนี้ไม่มีตังค์อันนี้มีตังค์ มีตังค์ ไม่กินไม่กินโกรธ กินเดี๋ยวนี้ เขามีตังค์ด้วย ตรงนี้ไม่มีตังค์อันนี้มีตังค์
เขาบอกว่าไม่มีตังค์ใช้เจอกูเชียวจังเลย เขาบอกว่า เขาอยากกินยาเปล่า เขาอยากกินยาเปล่า เขาเก็บไปทำต้มตำเปล่า เขาอยากกินอาหาร
เต้นเต้นด้วยเต้น เต้นทุกคนเลย ไหนอะกระดิ่งน่ะ
ไม่มีเพลงเราเต้นไม่ได้
ขนมหนูอะ
มาแล้วเหยื่อเรามาแล้ว หมู่เนตรนารีหมู่แรกเลย
เอาหน้ากากรองเท้าคุณนะคะ เฮ้ย ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย หน้ากากไอ้ฟิว มีอีกไหมอ่ะ มีอีกไหมพี่ไม้ มีอีกไหม
มีอะไร
มีคนบ้าอีกไหม
เราคุยกับคนบ้าสิ
คุณคะ FC ค่ะ FC กินอะไรคะ เป็นอะไรของแกวะ เป็นไร เป็นไร กินยาไม่ขยับหัว เดี๋ยวดิอะไรอ่ะ
ตัง
เฮ้ย
เนตรนารีนี่สนุกที่สุดเลย คือ มันชอบกรี๊ดกราดไง ก็เลยฮาเลย
มีอีกไหมอ่ะ
ชื่อที่จะต้องมาเป็นคนบ้านเนี่ยมี3คน เด็กๆก็เลยถามถึงครูอีก2คน
ต้นเหม็นนะเว้ย
เราก็เลยให้เด็กไปเก็บกระถินมากินดีกว่า
โอเค มีอีกไหมไม่แค่สองคนนี้รู้แล้วมีอีกไหม ไม่ตรงนู้นมีไหมเปล่า บนรถเหรอ ที่รถใช่ไหม กินอะไรอ่ะ
หนูไม่มีตังค์ ตัง
ทำคืนนะ
ตรงตรง
โอ้มีอีกไหม
วัทยา
มาตั้งแถวที่
กอง กอง
เสร็จหมู่เมื่อกี้แล้ว มาเหยื่อเรามาอีกแล้ว แบกกันมาเชียว สนุกเลยวันนี้เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กนะ เดี๋ยวเรามาดูซิหมู่นี้ จะเฮฮาปาร์ตี้ขนาดไหน เอาละ หลอกให้เหยื่อเข้าไปในป่า เดี๋ยวเราจะกระโดดออกมาแล้ว
อ่ะลองเดินเข้าไปถามสิ
ตัวอะไร ไม่กลัวแล้วนะ อันนี้หัวหนูรู้เลย
<laughs>
ตกใจคนบ้า ถึงขั้นตกลงไปในนั้นเลยเหรอ
ไปแล้ว
โอ้ยเก็บ
วิ่ง
เด็กๆไปตามหาครูอีก2คน
กลัวคนบ้าหนีไปเลย
แน่นอนว่ะ มันนึกว่าเรา มีหลายคน
มันอ่อนอ่ะ ล่วงล่วง คนบ้า คนบ้าติด โอ้ครูมันน่ากลัว ไปแล้ว ไหนอะครูประทีปอะโอ้ยอยากกิน โอ้แม่ไปซื้อเหล้ากั๊กให้ ให้เข้าไปเหรอเหล้ากั๊กก่อนอะทำไรอะไม่พูดเลยเอาไว้ก่อน อันนี้คืออะไรอะ
ดอกไม้
คุณต้องการแค่ดอกไม้ติ๊งติ๊ง วาย
อ๋อ
อ๋อ โอ้ โอ้ยจำกินตัวคุณ
ให้พวกหนูเต้นเหรอ
จำกินตัวคุณได้
หน่อยแน่มาจำกลิ่นตัวครูผึ้งได้อ่ะยกเต่าให้ดมซะเลย ไม่ยกเท่าไหร่นะ แค่นั้นไม่พอจกให้ดมเลย <laughs> ต้องสมบทบาท ของคนบ้าหน่อย
ตังเหรียญ10ใหญ่
เหรียญล้านหรอ
ต้องใบ้ให้เด็กๆพูดให้ได้ว่าเราต้องการสื่อสารอะไร
ดอกไม้ลวกไปเก็บ
เก็บดอกไม้ตก เก็บเลยอย่าทิ้ง
งอนเลย
งอนเลยขาแล้วอุ้ยอุ้ยคนบ้าใส่เกงในสีเทา
มันก็ช่างสังเกตเนาะ
น่าพี่หมูไหม
ยึดไม้พองซะเลยแลกกับกระถินอ้าว ดูซิมีใครเอากระถินมาแลกกับเราบ้าง
เฮ้ยพี่เฟรมไม่ไหวแล้ว
แรกแล้วแรกแล้ว
เดี๋ยวนะกินขนมไหมคุณบ้ากินขนมไหม
กินขนมไหม กินเนยเนยกินกิน
คนบ้า กินเนื้ออ้าว ก็ซิล่ากินเนื้อ เหมือนอะไรวะ
เอา
เหมือน
หัวกอริลลาไม่มีปากสักหน่อยแค่นี้ก็กลัว
ไปเข้าข้างกันไปเข้าข้างโอ้เป๊ไม่ไหว บื้มเป็ดจะเป็นลมอ่ะอุ้ยอยากกินน่ะ ทำไมเธอเพื่อนกินฟองจัง เอาไว้ไหมให้กิน ขอมีดูจากโทรศัพท์ก็รู้แล้วของ
ของพี่
พี่เพิ่งไปเปลี่ยนกรอบใหม่ เหมือนของครูพึ่งเลยอ่ะเจอกัน ได้ มีคนบ้าเขาสวยมากเลย อุ้ย
มีของ
จิ๊บนี่ภาพน่ะ นี่ภาพ
ครูเพิ่ง
มีคนบ้าอีกไหมอ่ะโอ้ไปซื้อขนมยายกันไหมครู
มีโมไม้มีอีกไหมอ่ะ
ไม่รู้สิต้องเดินไปดู
เฮ้ยพี่โมไม้บอกให้เดินไปดูอ่ะพี่จะมีหอ
ฮะ
เดินไปดูเหรอ
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้มีไม่มีพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หิวอยากกิน
น้ำเสีย
อุ้ย
อุ้ย
หัวเหงื่ออย่างเยอะ แว่ กลัวอะไร
กลัวนะ
หน้าครูครูนี่คืออะไรไหน
อ้าว
ขอบตาดำปีเลย
ครู
กระตังหนูไม่มีตังแต่นี่ตังหนูนี่10 บาท
โอ้
แม่ให้มาเมื่อเช้า10 บาท
ถ้าทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ
ปากเนี้ยเหรอเมื่อกี้เนี้ยล้มปากจิ้มกับขี้หมามา ล้มจิ้มขี้หมามาปากเลยเป็นวงเลย
และตาล่ะครู และตา
แล้วตาล่ะคะขอบตาดำไม่ได้นอน
ขอบตาดำมาเหรอเมื่อคืนเนี้ยใครก็ไม่รู้บอกว่า ต้องมีพุ่มสลากอ่ะก็เลยต้องนั่งทำพุ่มสลากอ่ะ มันไม่มีไอเด็กเสื้อเขียวทำให้อ่ะ เด็กเสื้อเขียวไม่ยอมทำพุ่มสลาก
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
นี่เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็กินด้วย
ไปได้แล้ว
ฉัน ต้องการเอากระถินมากินคนละอัน
ฮะ
ใช่ไหม ไม่ใช่
ไปหามา
ไม่ใช่ไหม
กินได้
มันกินได้
เม็ดเท่านี้แหละไม่ใหญ่ไปกว่านี้
โอ้ แล้วสีดำๆมันกินได้ไหม
สีดำจะกินได้ยังไงมันก็ไปปลู
หมู่สุดท้ายละ
โทรศัพท์พี่
ความเฮฮามันอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ได้แกล้งเด็ก
เล่นการแสดงให้หน่อย ข้างในใช่ไหมพี่
ลองไปดู
หลอกให้เด็กไปหาเราในป่าแล้ว เดี๋ยวคอยดู วงจะแตกหรือ มันจะทุบเรา
มีของกินอยู่ข้างในป่า
เราเริ่มใบ้คำเหมือนเดิม ว่าเราต้องการกฐินเอามากิน แล้วก็ให้เด็กๆไปหากฐินในป่า
เขาเรียกเขาเรียก
ซึ่งมันมีป่าอยู่แค่นี้แหละหย่อมเดียว
เข้ามาเข้ามา
ขอยะ มาขอละ หนูขอกระถินบ้างค่ะ ขอกระถินบ้างนะคะ ครูตกใจ ครูจะได้หน่อย ไม่ใช่น้องบินตู้เลยไปเอาตรงไหนอ่ะ เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย คือเนาะ คนบ้า คือเข้าหัวไง แต่เกาให้เอาวะครูคะ เซ็นก่อนครูมาเซ็นครูขอมีดสิ
ครูคะเซ็นหนูก่อน
มีดสวยอ่ะ
ครูเพิ่ง
เซ็นให้ก่อน
ครูคะเซ็น
เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยคำใบ้เราก็ต้องมีกระซิบกันแบบนี้แหละ กระโดดกอดซะเลย
ครูคะ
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 เซ็นค่ะ
อะไรอะ
อะไรวะ
ไม่ใช่นะ
แต่เอากระถิ่นแม่ของกินก่อนเซ็นให้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ให้เก็บ
เก็บติดพุง
เซ็นให้หนูก่อน
คุณแจกไป
อ๋อเจ้า
กระถิ่น
จะเอาให้ถ้าก็ทำเดี๋ยวจะตีมาดูเพื่อนครูนี่ แต่ขามาดู รีบมาดูเพื่อนครูเลยโอ้ยโอ้ยผมปิ้ว ผมไม่ คือ เหมือนกันอะไร เหมือนกับคนบ้า ถ้าครูใส่ชุดอะเหมือนนี่เหมือนนี่ เป็นไงใส่ชุดกางเกงขาด ไปกลับมาละคืออะไรเหรอ ไอหัวไอฝาอะไรวะเขาเรียกฝา ฝากะปิ โดนขโมยแก้วน้ำแล้ว อะไร ตีพี่โมมาเซ็นให้เลย เพราะว่าครูเขาจะกินค่ะไม่ได้ให้ครูหรอก อุ้ย เอาแบบนี้ เอาไม่ถึงอ่ะ ไม้นะ ไป
ปล่อยเจอให้ไป
โอ้มาเจอละเจอละ งอปลาบ้าใบ ไม่โดน จับไม่โดน เดี๋ยวสิ เราหัวมีเหา
เบลนี่ไง
มีเหา บิวแก่ๆเด้อ
ไม่ได้ไป
อ่ะเหรอ
เจ้าเงาะป่าข้าจะช่วยคุณแสนรอ แสนมาดูใส่ให้ครู สี่อยู่ไหน เอาเราไปสี่กันนะพี่
กิน
เออเรายังไม่ได้ไปแถวระเบียบไม่แก่ละ ปึ๊กปึ๊ก แกะครูฟัน ความจำเลยโปรดเซ็นด้วยนะคะ
ชาวค่ายด้วย4 กับ 5ปล่อยแม่งมัน อันนี้ผู้สายไม่
ไม่ใหญ่เบลเลอร์เธอเลย ฉีดยาหรือเปล่า
ครูคะ
ฉีดยาค่ะไม่ได้ฉีดยา
อุ้ย
ไป
ครูหันมาครูหันมา ครูน่ากลัวมากหนูไม่เอามาแล้วค่ะเอาไปเลยค่ะ
นี่หนูไม่มีตังค์แต่นี่แม่ให้มา10
ครูค่ะ
บาท
ใหญ่จังครูน่ากลัวจังน่ากลัวเลย นี่กว่าเดิม
เสร็จภารกิจข้างนอกเดี๋ยวเรามาทำภารกิจข้างในก่อน
รู้สึกแม่งอะไรแสบๆวะโดนไหม ปวดหัว ปวดหัว ปวดหัว
เร็วเร็วจับไว้จับไว้จับไว้เร็วเร็วจับไว้
ปวดหัวปวดหัว
จับไว้นะจับไว้นะคนบ้าจับแล้วจับตัวแล้วเร็ว
ปวดหัว ปวดหัว คนบ้าปวดหัวต้องกินปากเด็ก ทำไมไม่ไปอ่ะทำไมไม่เดินอ่ะ
เดินไม่ได้
ทำไมไม่เดินอ่ะคนบ้าไม่ชอบเด็กไม่เดินอ่ะต้องเด็กไม่เดินต้องจิ้มตูด ปวดหัวจังเลย เฮ้ยเหนื่อย
สนุกกันหอมปากหอมคอแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กันนะคะ และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ